อ๋อมาหลายช่อง
ได้ข่าวว่ามีอะไรนะไส้ใหม่
มีไส้ใหม่เยอะ
ไส้อะไร
ไส้นี่มีอยู่แล้วแต่ว่าทำนานๆทีเพราะหลายขั้นตอน
อันนี้คืออะไร
หน่อไม้เห็ดหอม
หน่อไม้เห็ดหอม
ใช่แล้วอันนี้
เอามาทำขนมปากหม้อนี่นะ
ใช่แล้วอันนี้เป็นเฉพาะที่บ้านรสชาตินี้เฉพาะที่บ้านใช่
ที่ เหรอ ที่เดียวในโลก
ก็เป็นได้นะอ่า
โอ้ <laughs> ไหนขายยังไง
อันนี้กล่อง25เหมือนกันเบยี่
เอาสองกล่อง
ได้
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวมีทั่วแต่ปีรสชาตินี้อาจจะเป็นที่เดียวในโลกนะ
นี่ น้องเขาบอกว่ามีไส้ใหม่
ไส้ใหม่ไส้ใหม่
นั่นก็คือ
หน่อไม้เห็ดหอม
อะไรนะ หน่อไม้เห็ดหอม
ใช่เอาไหมคะ
นี่
ไส้หวาน ได้แบบไหนคะ
เอาไส้ใหม่เอาไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่
เป็นหน่อไม้เห็ดหอม
หน่อไม้เห็ดหอม
เป็นสูตรใหม่
สูตรใหม่เลย
เจ้าเดียวในโลก
25ค่ะเอาใช่
นี่ นี่เอาแบบนี้กล่องหนึ่งแล้วก็แบบอื่นด้วยกล่องหนึ่ง
ได้ค่ะได้ เราจะเอาแบบหวานหรือว่าแบบเค็ม
นี่ เอาแบบ
แบบนี้กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งแล้วก็
แบบ
แบบ
นี้แบบเค็มอันนี้แบบหวานแบบกะทิ
เอาแบบหวานนะ
โอเคกะทินะ
แบบหวานนี่
จะชิมเลยไหมหรือว่าใส่กล่องกลับบ้าน
ฮะ ใส่กล่องกลับบ้านเ
ไม่ไหว
ได้
พราะมั่นใจในความอร่อย
แล้วตอนนี้ อ่
โอเ
นี
า
ค่ นี
โอ้
่
ที่จริงก็กินไม่ไหวแล้วล่ะ
อุปกรณ์อยู่
ในนี้มีหน่อไม้มีไก่มีกุ้งแห้ง
<laughs> นี่ มีหน่อไม้มีไก่
มีกุ้งแห้ง
มีกุ้งแห้งด้วย
มีเห็ดหอม
มีเห็ดหอมด้วยโอ้
ใช่
เป็นสูตร
ใช่ทุกอย่าง
ของที่บ้าน
จะทอดก่อนมาทำใช่
อ๋ อ นี่ นี่ ก็อยู่ตรงนี้นะครับสี่แยกตะเบาะ นี่สี่แยกตะเบาะ นี่ น้องเขาอยู่ตรงนี้มานานแล้ว
แล้ว
นี่ นี่
รอแป๊บหนึ่งอันนี้ให้ของร้อนๆไป
นี่ ได้ข่าวว่าออกช่อง8ด้วย
ใช่
นี่
อมรินทร์ด้วยไปอีก
อมรินทร์ด้วย
อมรินทร์ด้วย
2 ช่อง
ของชอบ
นี่
อันนี้แถม
เอามีแถมด้วย นี่ใจดี นี่
นี่อันนี้ไส้หวาน
นี่ก็คือนี่ไส้หวาน
ใช่จะมีกะทิแต่ว่าถ้าเป็นไส้เค็มจะราดกระเทียม
อ๋อมีกะทิ อ๋อถ้าไส้เค็มจะไม่มีกะทิแต่ว่ามันมีอะไรนะ
ใช่ค่ะ มีกระเทียม
กระเทียมเจียว
ใช่จ้า
นี่
นี่ก็เสร็จหนึ่งกล่องใช่
นี่โอเค
โอเคไส้หน่อไม้ต่อ
หน่อไม้ต่อหน่อไม้ต่อ นี่
ไส้นี้จะกินแล้วมันกรึบกรึบ มีเห็ดมีนี่
เปิดทุกวัน
ปิดวันเสาร์วันเดียว
ปิดวันเสาร์วันเดียว
ใช่
เวลา
เวลา บ่ายสองครึ่งจนถึงสามทุ่ม
บ่ายสองครึ่ง ถึงสามทุ่มแด่
แต่ว่าถ้าหมดไวปิดไวนะคะ
นี่ มาแวะเวียนแด่มาเยี่ยมมาชมมากินมาซื้อ แด่
นี่อีกแบบนึงอันนี้ราดกระเทียม
อ๋อ
แต่ว่าจะมีน้ำจิ้มด้วยอันนี้
มีน้ำจิ้มด้วยนี่
ก็ใส่ผัก
นี่
นี่ค่ะน้ำจิ้มเขา
น้ำจิ้มด้วยนี่ นี่เรียบร้อย
อันนี้แนะนำให้เบยีเอาพริกนี่
อ่า อ่า
หั่นใส่น้ำจิ้มนะแล้วก็ค่อยราด
อ่า อ๋ออันนี้เป็นเคล็ดลับ
ใช
นี่่ เรียบร้อย
โอเคเสร็จแล้วของเบยีสองกล่อง
โอเคเสร็จแล้ว
ว้าว
นี่สองกล่อง
ใหญ่นะ
ฮะ
เนี่ย
อันนี้ใหญ่ๆเป็น
ใช่อันนี้จะตกลูกละ5 บาทแต่ว่า
สูตรสูตรใหม่
อ๋อ
ถ้านี้จะ
อิ่มเลยลูกเดียว
อันนี้7ลูก 25
อ่า